ผู้หญิงสมัยก่อนเขาก็ทากันแดดนะคะ แล้วนกสงสัยมากเลยว่าเขารู้ได้ยังไงว่าสิ่งสิ่งนี้กันแดดได้นะคะ สิ่งที่นกพูดถึงนั้นก็คือดินสอพองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแป้งร่ำค่ะ ดินสอพองนะคะมีฤทธิ์เย็นค่ะ ช่วยแก้ผดผื่นคันได้นะคะ ทาผิวตรงไหนตรงนั้นเย็นสบายนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องกันเหงื่อ ทาแล้วก็จะทำให้ผิวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ และในเรื่องของคุณสมบัติกันแดดแล้วเนี่ยเขาจะทำงานคล้ายๆกับกันแดดแบบ physical ค่ะ ก็คือจะช่วยสะท้อนแสง สะท้อนรังสีออกจากผิวนะคะ แต่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าให้ทาดินสอพองป้องกันแดดเนี่ย เรียกว่าต้องเป็นคนมีความมั่นใจพอสมควรนะคะ ถ้าทาอยู่ในบ้านก็โอเคค่ะ แต่ถ้าทาออกนอกบ้านนี่ก็นะ ถ้าใครกำลังมองหากันแดดดีๆนะคะ ที่ทาแล้วสบายหน้า ทาแล้วไม่วอกไม่ลอยนะคะ ไม่มันไม่เยิ้ม แล้วก็ยังปกป้องผิวจากแสงแดดได้อย่างดีเยี่ยมด้วยแล้วเนี่ยนะคะ นกก็ขอแนะนำตัวนี้เลย กันแดดจีรัง Perfect Blue Light and UV Protector ค่ะ SPF 50 บวก PA 4 บวกนะคะ ปกป้อง Blue Light ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะคะ เรามีกันแดดจีรังปกป้องผิวจากรังสีและก็แสงต่างๆ ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องผิวหน้าแก่ก่อนวัยและฝ้ากระอีกต่อไปค่ะ